ดึงขึ้นบน ดึงขึ้นบนอีก ดึงขึ้นบน แล้วพาซ้ายพาขวา เร็วๆ เร็วๆ เลย พาไปเร็วๆ กดลงล่าง
ศาลาเขียว หลังศาลาเขียวครับ ห้ามสูบเป็นที่ชุมชนนะครับ ขอความกรุณานักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เรื่องสูบบุหรี่นะครับ ถ้ามาดูในที่ดูดนะครับ ศาลาหลังเขียวนะครับ